สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สิไปให้ย่าแหละพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิเว้าหลายพี่น้องเอ้ย หาก็กินข้าวเพล ลวกผัก เพิ่นอยาก แล้วก็กล้วยยังบ่ได้สุกดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากกินต้มกล้วย เฮาก็เลยสิเอาไปให้เพิ่นกินนี่ ต้มกล้วย แล้วก็ลวกผัก แล้วก็ผักกาดซอมเนาะ ผักกาดซอมพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังถ่าปิ้งปลาเข็งอยู่พี่น้อง ปลาเข็งก็บ่หลายโตดอก ปลาเข็งสองโต อันนี้คือเห็ดนางฟ้า เฮาซื้อมาบ่แพงดอกพี่น้อง โล 15,000 15 บ่รู้เท่าไหร่วะ โลเท่าไหร่ 3 โล ซื้อ 3 โล โลละ 20 ปลายกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง เป็นเงินบาทก็ 20 บาท ไปฮอดปากซ่องบ่ได้ซื้อหยังดอกพี่น้องเอ้ย ซื้อผักกาดซอมนี่มาไว้ให้เพิ่น แล้วก็หมากหมอกหมากไม้หั้นแหละ คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่จักหลายสิซื้อ จักสิซื้อหยัง ไปฮอดก็เงินก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย แพงไป ไปປິ່นไปปัวเพิ่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ที่เมตตาสงสารยาย ที่ช่วยเหลือยาย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง หาเงินหาคำก็ขอให้ได้แต่เงินแต่คำเด้อ ขอให้สุขกายสำบายใจ หาแต่เงินแต่คำ หาหยังก็พ้อแต่เงินแต่คำ ขอให้ได้ 10 ล้าน 20 ล้านบาทเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง คันบ่มีเงินเพิ่นนี่ โอ้ย จักสิแนวใด แม่น้องแก้มบุ๋มขายงัวก็เบิดเป็นโตแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยัง บ่จักหลายเลย จักหน่อยหมู่ว่าบ่อนนั้นดี บ่อนนี้ดี ก็อยากพาเพิ่นไป เฮ็ดแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละ กินข้าวกินน้ำ บางเทื่อก็ลืมหมดกินข้าว นี่ก็ 2-3 โมงละ หาก็กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ก็เสียดหน่อยๆ แหละ กำลังย่างพี่น้องเอ้ย ของกินเพิ่นก็คือนี่แหละ อ้วนเฮ็ดหยังลูก สบายดีป้าลุงเด้อลูกหล่ะ ไวๆ บ่เห็นแต่เหิงเลยลูกหล่ะ อีหล่าเฮ็ดแนวใดตอนลงหนองกับป้าเด้ เฮ็ดดู ไวๆ หากะ 8 ปีพี่น้องเอ้ย โตเอเล่เลย โอ้โห
โอ้ย เกี่ยวไปยังหอมแหละ เกี่ยวไปยังหอมแหละ บ่นั้นมีฝุ่นมีนั่นแฮง แฮงบ่เว้า บ่นะ เล็กเบิ่งแหละ มันออกบ่
ตัวว่าอยู่บ่เห็นแนว
เอาเมียน
ยายเอาต้มกล้วยนี่
บ่
อ้าว
กบบ่ดอก
เจ้ากินอยู่บ่มันแซง
อันนี้ก็สิเมือขุดขุมหมากสาลีเลย สิขุดเอาแล้วเฮ็ดของบ่ง
ท้องได้สบาย
สบายแต่ขี้คร้านค้ำ
ลักเดียว
ลักเดียว
กล้วยดิบมันละบ่หวานบ่หยัง ซื่อๆ อยู่
ลักน้อยๆ น้อยไปแล้วก็ซักจึงมัดใส่มัดใส่นี่ไวใด
พี่น้อง พี่น้องมาจอบยาย
ขุดขุมแล้วเมื่อยกว่า เมื่อย
ไปจะฮอดกันโธ่ เอาแน่
โอ้ย บ่เป็นกู เฮาตัดไม้นะมื้อเดียว เฮาใส่รถไถเต็มรถไถได้พันกว่า ไม้น้อยๆ เท่าปูมือปูตีนนี่ ได้ คันว่าตัวบ่อยากตัดก็ไปจ้างเจ๊งเจ๊งตัดให้
มันโง่กับกล้า
กินนะแม่ กินลิ้นนะแม่ หมากอะ หาหลวง
มันตัวเฮ็ดขุดขุมนี่
มันเปื่อยอยู่ กินลิ้นโลด
รู้ว่าบอกอันนั้นได้มือ 200-300 ถ้าขุดวันก็ยังได้ 300
เออ แน่ ขุดแล้วก็ขุดเลย
ปลูกหมากโม่บ่ ปลูกหรือปลูกหยัง
เฮาเฮ็ด เฮาจะปลูกหมากโม่เนี่ย เบี้ยมันเฮาลงต้นยางน่ะ อันนั้นน่ะในน่ะ มันจะเลี้ยวกระเทศ
เฮ็ดเลยแนวใด
ก็เจ้าบ่ได้ให้ปู่มีไปมัดข้าวให้บ่
มันตั้งยอดซะก่อนจึงเอาลงขุมหมู่
เออ คนนั้นตั้งยอด เกี่ยวแล้วข้าวน่ะ
เกี่ยวแล้วยังบ่ได้ฮื้อ
เขาว่ายังน่ะย่านกอ 12 เขาจ้ะ กายกอ 11
มันงานเกินเนาะ
คือไปถามเราว่ากอ 12 เขา
กอ 12 มันสิงานขึ้นไปอีก
เออ งานกว่า คันกอ 11 แล้วเขาเกี่ยวเบิดแล้ว
แม่น กินโลด ต้มกล้วยนะ มันซื่อๆ อยู่ กินไปกินมาก็อยากแค้นซ้ำ หมากกล้วยบ่เหิมจักดี
มันบ่ได้ คันมึงใช้ปุ๋ยก็ยันๆ ก็ติกว่าหั่นเบิ่ง เบิ่งห่วงก็คือว่าธรรมดา มันได้งัวกัดเบิดแถง
งัวกินเบิดหลายเติบ ประมาณสองสามถังบ่ไปจัก
ยังสิเมือได้บัดนี้ ยังสิกลับบ้าน
เออ ได้ยินอยู่ดอก
มื้อละไปเทื่อเดียว
เออ แม่น
ลางเทื่อละยาเขานั่นวางให้เจ้าบ่ถืก ไปแล้วก็ว่าประวัติมาเขาวางใหม่ ของเขาก็ว่าสิเซาอยู่
เออ เขาเว้าน่ะเนาะ
เออ
เขาว่า
คันเว้าแล้วนั่นเจ้าไปเทื่อเดียวนั่นเรื่องพยาธิเขายังบ่ฮู้ซ้ำ ฮู้อยู่ว่าเจ้าเป็นนั่นนี่ วางยามันบ่ถืก มันบ่ได้เซาได เขาว่าสามเทื่อเจ้าให้เซาไปอีก บ่ฮอดกำหนดก็ไป เฮาเจ็บนั่น
เออ ข้อยเจ็บ เออ เออ เออ
จุไปหมอใหม่เลยๆ บ่เซาได้ ข้อยสิเว้า
หมอใหม่เลยๆ ผัดยาเอาให้ผัดบ่เบิดจักเทื่อมัน
บ่เบิดก็ยา บ่เบิดก็บ่กิน เฮาไปเอาใหม่มาเลย เฮาไปเอาบาดนี้มา
หักคักอยู่หม่องยาพาไปนี่คักเนาะก้อยเนาะ คักเลย
เอ้า มันหม่องนั่นน่ะมันหูตาดังนี่ เขาว่าเจ้าก็มาเหิงจักหน่อย บัดนี้แหละ เขาก็ว่าเซาอยู่ พัดบ่ไปบ่ได้เลย ไปใหม่เรื่อย
ๆ ไปก็ไป
ไปโลด พาไปโลด จนเขาเว้าแนวนี้ ข้อยตะกี้ข้อยเป็นตับสิเว้าไปทางข้อยบ่หนี ข้อยไปปัว เอาอยู่บ่อนเก่านั่น เจ็บก็ไป บ่ฮอดมื้อก็ยา บ่เบิดก็ยา ยานี่ ก็ถิ่ม เอาใหม่ บ่แม่นสิ โอ้ย เฮาเจ็บ เฮาไปกินอยู่หั่นแล้วบ่ถืก ไปกินใหม่เฮ้ย บ่ นำเบิ่งโลด บ่อนใหญ่ของสะหวันนะเขตแหละนั่นน่ะ
นะหั่นนะ
เออ เรื่องหูตาดังน่ะ เอาโลด
ไปอีก
เอาจนเขายอมพุ้น ไปถอยมัน เทื่อเดียวนั้นบ่จักดอก ข้อยบอกว่าบ่จัก
มาเอาหมากแอปเปิ้ลนี่ลูก มาไว้ อ้วน มาเอาบ่ เฮ็ดคือ
คนน่ะมัน ซั่นแล้วเขาจะให้
บ่ต้องเมือเลย บ่ต้องเมือ ถ้าเมือไปพร้อมพ่อกิ๊ก
พยาธิไปแล้ว พยาธิจะเป็นแนวใดแนวใด ไปโตก็บอกเขา ข้อยไปซัก ข้อยเจ็บ ข้อยบ่ทันได้มา ข้อยซักให้แน่นี่แน่ เว้าสู่เขาฟังซื่อๆ ดอก เขาบ่ได้ฮ้ายดอก
เขาก็แนะนำดีๆ นี่นะ เขาให้คลำนะ พวกหอย พวกกุ้ง พวกอันกะปู พวกนี่นะ เขาเจ้าก็บอก ก็ให้กินได้เบิด
เออ แนวเขาบอกก็บ่กิน เฮาก็อดเอาซะก่อนแหล้ว แนวเฮาบ่ทันเซา ข้อยได้เลิกเบิด เขาบอกข้อย ข้อยสิบอกเจ้าลุงเขาว่า เหล้า เบียร์ ของดิบของแดง ของสกปรกบ่ให้เจ้ากิน ข้อยแนะนำเจ้า เจ้าภาคปฏิบัติได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่เจ้า
หากยายเราก็คลำได้อีหลีได้
ปิดกล่องเลย เหล้าก็บ่กิน เบียร์ก็บ่กิน ของดิบก็บ่กิน และก็ของอัน เฮาเบิ่งของเขาเฮ็ดมาบ่สะอาด ได้บ่ถูกใจเฮาก็บ่กิน ก็บ่ว่า เฮาก็เชื่ออยู่ กินแล้วแหละ บ่อยาก เฮาก็ว่าซั่น คันแม่นไปเฮ็ดมาให้กิน บ่ว่าดอก ตีของเก่า อันก็ เฮากินอิ่มแล้ว เอาโลดโลด คือว่าซั่นแล้ว เดี๋ยวเฮากินบ่ได้ เฮาบ่กิน คือเหล้าเบียร์ทานั่งม่วน กินแล้วแล้ว เฮาบ่กิน เฮาก็ลำ เลิกบ่ได้ คันว่าไข้ๆ แน่ เพิ่น โอ้ย ลองเบิ่งนะ ลองเบิ่งนะ ว่าอย่าเด้ หมอตับยังติด คันถ้าเป็นแล้ว ถ้าเจ้าบ่ฟัง คันมันกลับคืนนี่ มีแต่เอาไปจูดอย่างเดียว
โอ้
บ่เซาเด็ดขาด มันเละเด้บัดนี้ มีแต่ว่าคันอยู่หนองกุงกะ บัดนี้ก็ย้ายไปอยู่ดงหมากไผ่เลยแหละ เขาบ่ได้อยู่ดอกหนองกุง มีแต่อยู่ไปอยู่บ้านใหม่หรือบ้านดงหมากไผ่พู้นแหละ ไผ่เขาชุมใส่เท่านั้นเลย
ลาวเมื่อย ลาวบ่ได้กินข้าวกินหยัง ลาวบ่อยากไป
โอ้ย เจ้านอนก็บ่ปกติ เจ็บ
เจ็บ ทรมานอะ
ก็บ่ติไผแล้ว เรื่องนอนกินข้าวเจ้าก็กินยาก อยู่ก็บ่ม่วน คนไปกับคนอยู่ คนโชว์ โอ้ย มันก็คนละเบอร์ มันก็เมื่อยไปเบิดเลย ติได้ แนวคิดเจ้าก็หลายอีก คิดไปไปมา คิดว่าบ่คิดมันน่ะคิดคนน่ะ คิดไปมาก ย่านบ่เซาแน่ ปะเจ็บแน่ คิดลบไปลบมาอยู่หั่นแหละ นอน
ไปพ่อค่ำแล้ว
เลยก็บ่หลับบ่หยังไปแล้วบาดนี้
พาไปใส่อ้วน
เพิ่นนอน มานอนอยู่บ่ตาโจม
ทอดรักสามบ่ บักอันนี้นะ ไปสุดที่
ไปยังฮอดหลักสาม
เข้าไปเอาหยังเขาอีนาน
บ่ บ่อันนี้
จับ
เออ บักอ้วนมันไปฮอดหลักสาม ไปหาโลกเด้ออ้วน โอ้ นอนส่ำกันกับพ่อใหญ่อึ้งลึงเลยพุ้น
เขาสิเฮ็ดดองนะ ดองก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ดอก เฮ็ดน้อยๆ เขาว่าบ่เกิน 50 เด้อ 50 คนเด้อ
ดองไผ
เขา
มันก็บ่ซื่นแล้ว เพราะเจ็บมันบ่ไหวเนาะ
โอ้ย แนวมันนี่ มันสิซื่นกับพี่จัง
พี่น้องมาเยี่ยมยามพี่น้อง
แนวคนเจ็บคนปวดใจมันซื่น อุ้ย มันสิซื่นนี่ มีแต่เหงากับเหงาเลย คิดลบไปลบมา ลบไปลบมาอยู่หั่นเลย บ่ติไผเลย เอาไปมาก็ใครละบ่ปิ้นหลังใส่หมู่ เมื่อย เต็มที่หมู่ถามก็เว้าสามคำ เต็มปิ้นหน้านี้ เมื่อย ค้านเว้า
จักมื้อเลยเนี่ย เพิ่นมาเนี่ย ค่ำเนี่ยนะ
สามมื้อ สามคืนมื้อแลงนี่
ค่อยบ่มานะ
เออ เฮาไปแล้วก็มาแล้วก็ให้เพิ่นมาเบิ่งมาเป่า
เฮาเว้าในนั้นแล้ว
เฮาก็บ่ว่าประมาททางใดดอก เซาช่วยกันนี่แหละ เฮ็ดหยัง
แม่น ปัวหลายทางเอา
ปัวหลายทาง ขอแต่ว่าหยังก็อย่านะ ขอแต่ให้มันเซานะ เซาแล้วพอ ก็บ่ติดอก ช่วยกันนั่นแหละ แนวมันสิส่วงสิเซา แนวมันเซา โตนี้ก็บ่ได้ปะ โตนั้นก็บ่ให้ปะ ไปปะบ่ได้แหละ เชื่อเบิดทุกทาง หากบ่ให้ปะ
ครับ มันบ่มี มา
คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋ม ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปแหละพี่น้องเอ้ย สำบายดี